หยิ่น-วอร์ส่งท้ายตอนจบกลรักรุ่นพี่ Love Mechanics ปังติดเทรนด์โลก หยิ่น อานันท์และวอร์ วนรัตน์แจกความฟินส่งท้ายตอนจบซีรีส์กลรักรุ่นพี่ Love Mechanics ที่ต้องบอกว่าทีมงานนัดนักแสดงให้ดูพร้อมกันในโรง และเจอกับแฟนๆ ทั้งซึ้งทั้งฟิน เรียกว่าหลายฉากตายคาจอกันเลยทีเดียว และทำเอาติดเทรนด์ Twitter ทั้งเทรนด์ไทยและเทรนด์โลกไปแบบข้ามวันข้ามคืนในแฮชแท็ก Love Mechanic Final เดินทางมาถึงตอนจบที่ต้องว่าทั้งซึ้งทั้งฟินสำหรับซีรีส์ที่ทำให้คนรู้จักหยิ่น-วอร์ และเวอร์ชันนี้เรียกว่าฮอตมากสำหรับซีรีส์กลรักรุ่นพี่ Love Mechanic ที่ดันให้ทั้งหยิ่นและวอร์ดังเปรี้ยงป้าง งานรุมชนิดที่แฟนๆ ก็ปลื้มไปด้วย ซึ่งในตอนจบทีมนักแสดงได้เข้าโรงชมพร้อมกัน react ของทั้งหยิ่นและวอร์ในการดูซีรีส์ตอนจบพร้อมกันบอกเลยว่าหลายคนยังฟิน และยังมีการพูดคุยกับนักแสดงบนเวทีทำเอาหยิ่นถึงกับน้ำตาคลอ ทั้งคู่ทำออกมาได้ดี ส่งท้ายซีรีส์ให้แฟนๆ ได้ชมกันแบบทั้งน่ารักทั้งซึ้งหลายซีนทำเอาคอซีรีส์วายถึงกับออกปากว่าคู่นี้เล่นได้ดีจริงๆ เรียกว่าติดเทรนด์ทั้งข้ามคืนวันที่ สิบสาม ฟินยาวถึงวันที่ สิบสี่ แจกความฟินทั้งนอกจอในจอ แบบนี้ปรบมือให้ทีมงานที่สร้างปรากฏการณ์น้องวีพี่มาร์คจากซีรีส์เรื่องนี้ได้อย่างลงตัวและ fever มากทำเอาหยิ่นและวอร์ขึ้นแท่นพระเอกซีรีส์วายสุดฮอตไปแล้วอย่างแท้จริง และมีงานอื่นรุมปังอย่างมากในเวลานี้